สบายดี สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคน สวัสดีตอน ตอนสิเที่ยงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้สิพาพี่น้องไปทางไหนดอกสิพาไปเบิ่งร้านค้าอาหารขายตำเนาะพี่น้องสิซื้อตำมากินอยู่ มากินอยู่เรือนมากินกับข้าวเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นแนวใดเพราะว่าร้านเลาเปิดใหม่เด้มีโปรโมชันนำเนาะพี่น้องถ้าซื้อครบสามสิบพันเพิ่นว่าฟรีน้ำแถมน้ำเนาะ
อืมจอกหนึ่ง
จอกหนึ่งน้ำเป็นแบบ
ก็ซะว่าซื้อร้อยหนึ่งหั้นแหละเออ
พวก เออส่วนถ้าซื้อหนึ่งร้อยบาทก็แถมน้ำหนึ่งแก้วน้ำก็จะเป็นพวกน้ำกาแฟนุ่มหรือว่าชานุ่มเลยเนาะพี่น้อง ชาเย็นชาหยังนี่แหละไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปกับน้องคือเก่าไปนำกันพี่น้องขี่รถจักรไปมันร้านน่ะอยู่ทางเข้าบ้านเด้อพี่น้องอยู่ทางศาลาร้านขายตำเปิดใหม่ คนในบ้านนี่เนาะแต่ว่าบ้านเขาเจ้าก็อยู่นอกอยู่แคมทางเบิ่งนำกันพี่น้องจักหน่อยก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยใช่นี่แม่นทางเข้าบ้านยางเนาะพี่น้องว่าเบิ่งรถก่อนเนาะรอรถขึ้นลงก่อนไว้แล้วพี่น้องฮอดแล้วเด้พี่น้องเอ้ยค่ะนี่หาน่ะอยู่แคมทางไปไปเครื่องมาแต่เช้าแล้วนี่พี่น้องฮอดแล้วร้านตำเปิดใหม่ นี่เนาะแม่ค้ามีแต่คนงามๆ
เออ นี่นี่
อยู่ทางเฮีย
นี่อาหารตามสั่ง
มีอาหารตามสั่งก็มาเว้าเลย
โอ้ยแม่พี่กับตัวเองเหรอเป็นคนอาร์ตโหดหายนะ
มีอาหารตามสั่งพอ
เออเป็นคนจับกล่องแล้วบอกเองว่ามันแบบนั้นแบบนี้
บ่ให้แม่ค้าบอกเอง
นี่หันนี่แบบ
บ่ให้แม่ค้าบอกเอง
เดี๋ยวจะฟ้องหารเราได้
แม่ก็ถามแม่ค้าแหละเนาะเรามาซื้อเดะซะมีหยังแหน่แม่ค้าขายหยังแหน่
หลายอย่าง
มีอาหารตามสั่ง
มีตำอันมีหลายตำอยู่ตำกันเลย
โคกเจ้าผ่านนะ
ตำยัง
ตำร่วมทะเล
สิบห้าพันกีบ
เออเอา
เอาครกหนึ่งบ่
เออ
ตำทะเลก็ตำยังตำรวมไหมสะ
เอาก็จะมาสิบห้าพัน
ตำฮะตำรวมเลย
อืม
เออ
รวมทะเล กับตำยังอีก
นี่เสีย
แปดพันกีบนั่นนะ
เปิดใหม่เปิดได้สองมื้อนี้เด้อพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นมัน
คันสั่งครบสามสิบพันนั่นแถมฟรีน้ำหนึ่งจอก
แล้วก็ได้อันนั้นมา
เป็นมือสุดท้ายมืออื่นน่ะ
ฮ่า เออสามมื้อหนึงเออ เพิ่นก็มาแต่เมืองไทยกันได้นี่ก็ได้เฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยอยู่ภูเก็ตพู้นใด มาบ้านเฮาก็เลย บ่ได้ไปไทยเด้ก็เลยเปิด เนาะบรรยากาศ
เพชรต่อเพชรต่อ
พอดีกิน ร้านเรากำลังเปิดเนาะเครื่องก็ยังบ่ทันได้หนาปานใด มีไก่ทอด บรรยากาศภายในร้าน กับตำยังนะบ้าน กับตำยัง
ตำยังตำเพียงก็ได้ ตำรวมตำตำทะเล
ตำรวมตำทะเลเนี่ยกับตำยังมา
แพ้หนังหนึ่งจอแล้วว่ะ
เฮาหั่นซื้อครบสามสิบพุ่น ตำโลดตำโลด
ถ้าสื่อไกลสะ
ใกล้ก็ได้น้ำหนึ่งจอกจะได้หกสิบพันจะได้สองจอก
<laughs>
สิเพชร อ่ะเฮ้ย นี่บ่ที่ว่าอะไร
ใส่ถุง
ไปทงเอาตำเดียวดีบ่
อืม ถ้ากูสิเอาตำไปอีก ตำไปอีกเดี๋ยวมันแสบนะ
ตำปลาบ่ เอาบ่ตำปลา
นี่ตำ
ตำปลา
อืม
ใส่เพียงไหน
เอากับมีผัวหัวหอยพวก
เออเออเออเท่าไร
ประพัดเลย
ฮะกะพัดก็มี
ประพัด ประพัดก็มี
มีพัดหมูพัดกุ้ง กะพัดไก่
ข้าวผัดกุ้งไรมานะ
พัดกุ้งสิบพัน
ตำปลาเท่าไร
ตำปลากับสิบ
สิบ เป็นเท่าไรอะสามสิบห้า เติมเท่ากับพัดนั่นนะ แม่นนะวะ
อันนี้สิบห้า
สาม
สิบ
เก้าสามสิบสามสิบห้าได้นับจอกหนึ่ง
เก้า
ห้าร้อย
เอาบ่
อืม
ไปเยี่ยมตำ
ใครดีบ่
ดีอย่างเนี้ยแล้วคือไปหายเว้ย
ขายดีอยู่นะ
เก๋กับน้องแล้วนี่นะ แม่ขาซื้อไว้ได้
ข่อยได้ซื้อแมม
ขนาดนี้
ซื้อแจม
โสดว่าซองหรอวะ
มีผัวแล้ว
<laughs> คือบ่เห็นผัวเจ้า
แต่พัวเราพัวเราหน่อยใจเลยเหรอ
<laughs>
แม่ถ้าหกนะ ฮะ แรง อย่าฝากเลยมึงลวกกับมัน ยัง จานกินเลย ไป
มีน้ำมีขนมพี่น้องมีแคบหมูหาเราอยู่แคมทางไหนหาเรานะ นี่เนาะหาเราอยู่แคมทาง ทางนั้นก็สิเป็นทางไปบรรหวยเนาะพี่น้องอันนี้เป็นโรงเรียนมัธยมตอนต้นอย่างสูงที่ข้อยเคยมาเรียน นี่ นี่เนาะ เออนี่ อันนี้เป็นโรงเรียนมัธยมเนาะพี่น้อง
เห็นอยู่ปะ
อืม
อืม
อืมแต่แสบดีพี่น้องอันนี้แม่นตำรวม ทะเลเนาะแม่เนาะ
อืม
ครกนี่สิบห้าพันกีบกับประมาณห้าสิบบาทหรือว่าสี่สิบกว่าบาทเป็นเงินไทยกัน
กินปะ
เทียมหมดแล้ว เทียมมันในกว่าแม่ค้าก็เทียมให้เบิ่งหรอว่า คือน้ำลายน้ำเดี๋ยวตอนนี้
บาดเดียวแสบแล้ว
<laughs> ตามเองก็แซ่บเองแหละ ใส่ถุงมากินอยู่เฮือนเด้อพี่น้องบ่ได้กินอยู่พี่มื้อหน้าสิมากินอยู่พี่ เพราะว่าซื้อมาสู่อีแม่กับเอื้อยเพิ่นกินเพิ่นอยากกินเนาะอยากกินน้ำกินข้าวเพิ่นมา บรรยากาศก็ดีเด้แคมทางหาดแล้วนะ
ตรงไหนแม่ไปใส่
แคมถนน มันบ่คือกันเนาะ สูตรไผสูตรมัน อันนี้ตำปลา
มันมีนี่หนังแบบสีเลยแหละ
อันนี้ก็เป็นพ่อค้าเนาะ อายซะแจมนะคะเสื้อสีเหลืองค่ะ
อันน้ำเผือกว่ะ
เจ้า
เออ
เพราะว่าเขาซื้อเบิดสาม
เผือกว่ะเออน้ำปัน
เพราะว่าเขาซื้อเบิดสามสิบห้าพันก็ได้น้ำจอกหนึ่งแถมน้ำจอกหนึ่ง
น้ำเพียงไหน น้ำยังก็ได้ น้ำปันเหรอ
เอ้าก็สั่งเลยดิ
คุณทางขาวเป็นตะมูเนาะ
อืม
คุณทางขาวเป็นตะมู
ถ้าเขาพัดวันนี้พี่น้องเลย มีอาหารตามสั่งก็มีเนาะแต่ว่าข่อยสั่งข้าวผัดกุ้ง สิบพันกีบพี่น้อง กล่องหนึ่ง สุกแล้วพี่น้อง ซองบ่ บ่
เพิ่ม
ใส่กล่องโฟมพี่น้องสุกแล้ว
สามสิบพันขึ้นไปนี่แถมฟรีน้ำหนึ่งจอกเด้อพี่น้อง มาอุดหนุนกันได้
บัดเนี่ยสูง
ตำตำสองตำแล้วก็ข้าวผัดพี่น้องกองหนึ่ง
ย้ำใช่ไหมก่อน
เมื่อซุยแม่กิน ตำท้งกับใหญ่ๆนะ อ่าตำรวมทะเลนี่แม่นถุงหนึ่งสิบห้าพันกีบตำปลากะสิบพันกีบพี่น้อง บ่แพงค่ะเป็นเงินบาทกับประมาณสามสิบกว่าบาทหรือว่าสี่สิบกว่าบาทนี่แหละ ตำมันเนี่ยตำรวม ตำปลา
พ่อ
มาพอกันอยู่เพื่อนพี่น้อง เมื่อกำลังเมื่อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อตำปลาตำรวมทะเล คือสิแสบอยู่ซิมันก็แซ่บแสบได้พี่น้องกินกับข้าว ซุยแม่กินกับเอื้อยมันอยากเนาะ เลยมาซื้อสู่กันกิน ถ้าว่าเพิ่นบ่อยากก็คือสิกินอยู่หานสิแหละบ่หมูทานไปเลยบ่ได้ไปเนี่ย ก็อยากนั่งอยู่พี่น้องแต่ว่าพอเอ่อแม่ก็เบื่ออยากกินก็เลยซื้อมาสู่กันกินเนาะ ทางมันแบบ ทางมีแต่ขี้ตม บอกกันอยู่เพื่อนนะพี่น้อง หอเรือนเนี่ยพี่น้อง เทงามๆเด้อจ้าคุณ
เอายัง
อันนี้เป็นตำทะเล
คุณแล้วกินอะไรกินปลาทูเหรอกินตาม
น้องเรื่องกินตามนี่โทษ
เลือกกุ้งได้ขึ้นแพ้เราในข้าวผัด
เฮ็ดได้เฮ็ดเอาใส่ไข่
ลุกคุณมาลุก
ตำปลาทูแล้วพี่น้อง
ซิมวะ
อืมคุณว่า
ถามว่ายังเห็นแน่แน่
ปิ้งปลาทูเมื่อวานนี่เลยซื้อมาจากตลาด
ตากับคุณนะ
ตักกระไรพอ
นี่ข้าวผัด
พัดอ่ะ
เขาใส่ไข่เรื่อยแล้วเจ็บอีก
มามาหล่นพอแล้วตี
อ้าว หุงสามตัว
เดี๋ยวห้ามกินว่าขับบ้านนะลูก
อันนี้เอาให้พอพอแล้วกินตำอะไร ข้าวผัดแต่ เพราะว่าเรากินตำน้ำอะไรนะพี่น้องก็เลยให้เรากินข้าวผัด กระปุ่นก็บ่กินปลาทูกินบ่ กินน้ำกัน โอเค
ตำยังไงนะ
ตำปลาตำทะเลร่วม พวกกินอยู่แล้วราคาน่ะสิบห้าพันมีกุ้งถึงว่าสี่ตัว
ข้าวผัดแวงให้พอแล้ว
ชิมปรุงก่อนคำแรก
อืม แซ่บ อ่ะเมืองเพียง
อ่ะพี่ เสียบอยู่
แม่งจ้ะนั่งพี่บ่
ยังไง
ถึงบ่
ขอมัน
น้ำไปไหนเนี่ย
อ่ะ
เอาฟังเพื่อนก่อน
แม่ยังขอมา อันนี้ข้าวผัด ชิมมันก่อน
อืมลูกเลยที่เก่าเจ๊
มันน่ากินแล้วข้าวผัดนะ อืมเสียบแล้วข้าวผัดอ่ะ ก็เหลือข้ามกินแล้ว
ชิมก่อน
น่าจะนะเออ
นี่เนาะ กินบรอกโคลี กินไม่หรอก
แซ่บ
ปลาก็ช่างคุณ
แม่ท้องหยอด
ปีกปลานะจับไปหมดตัวนึง
พอกินอยู่เนาะ
เราใส่หมูหุงเหรอ หาอันนี้ไม่ใส่หมูหุง
อืม
หาตัวซื้อมาเดินหุ่นหลวง
แต่อย่างหงก็ขับพูด
โอ้ ยหมูหุง
กุ้งกับตัวน้อย
ใส่เกลือหน่อย
หิวข้าว
ให้เห็นมือเดียว
อะไรนั่นหนึ่งก็เอาเลย ก็เลยเถอะ
มันเลยง่อยบ้าง
ขอเลิกคุณบัว
เลือกตำ
แต่แน่อะไรแน่นะแก
อืมเขาบอกให้คุณ
อืม
พักเกษตรนะ
ต้องถือง่ะ
สดๆด้วยบอกเขาตำเข้าไปด้วยเขา
อืมทำปลาไปหนึ่งนะ
อืม เอื้อ เนี่ยคุณน่ากับมุกกับท้องหัวสามหัวละ
นี่มกล่ะ
อืม นิ้วเขาที่มุกก็ไม่รู้
แซ่บอีดีพี่น้องเบื่อแล้ว ข้าวผัดกะ
ยังบ้านก็ได้เลยเนาะ
แซ่บแซ่บบ่ได้กินเหรอ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้ว ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดติดตามนำเด้อพี่น้องบอกกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายพี่น้องสบายดี บายบาย